เปรมปรีปราโมทแท้ทุกกมลชนเฮย เทวาทั่วสกลแซ่ซ้อง สุภดิถีมงคลบรรจบพระเฮย คล้ายประสูติการพ้องราชล้วนถวายพร ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรด เกล้ากระหม่อม ผู้บริหารและพนักงานบริษัทอสมทจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักค่ะ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จเยือนนครแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดา ระหว่างวันที่ 7 ถึงวันที่ 19 มกราคม พุทธศักราช 2557 ค่ำวันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จยังท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจังหวัดสมุทรปราการ ประทับเครื่องบินพระที่นั่งเสด็จไปยังนครแวนคูเวอร์ประเทศแคนาดาโดยมีข้าราชการคณะแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย คณะแม่บ้านเหล่าทัพ คณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ลูกเสือชาวบ้าน และคณะผู้บริหารระดับสูงสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เฝ้าทรงเสด็จ ในการนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี จะเสด็จไปทอดพระเนตรงานวิจัยและงานวิชาการ พร้อมทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติเป็นสารฆ่าแมลงและวัชพืชตลอดจนทอดพระเนตรการดำเนินงานของศูนย์วิจัยและผลิตไวน์ของคณะระบบที่ดินและอาหาร มหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบียในวันที่ 10 มกราคม ตามคำกราบทูลเชิญของมหาวิทยาลัยบริติชโคลัมเบีย พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติครบ 27 ชนษา วันนี้เวลา 8:30 น.พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์เสด็จออกณหน้าพระตำหนักสิรินภาลัยวังสุโขทัยทรงบำเพ็ญพระกุศลในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 8 มกราคม 2557 ในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยทรงบาตรพระสงฆ์ 28 รูป จากนั้นทรงประเคนผ้าไตรแด่พระสงฆ์พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ประสูติเมื่อวันที่ 8 มกราคม 2530ทรงสำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนจิตรลดา และศิลปกรรมศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับ 1 เหรียญทอง จากคณะศิลปกรรมศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทรงสนพระทัยการสร้างสรรค์งานศิลปะและการออกแบบแฟชั่น มีผลงานเผยแพร่ทั้งในและต่างประเทศ นอกจากนี้ทรงเป็นนักกีฬาทีมชาติไทยได้รับรางวัลเหรียญทองกีฬาแบดมินตันซีเกม 2005 ประเภททีมหญิง และทรงเป็นนักกีฬาขี่ม้าชนะเลิศรายการ Thailand Championship Kings Cup 2012 เคยเสด็จไปทรงฝึกศึกษาหลักสูตรการขี่ม้า ณ โรงเรียนเอกอนาซิยงนาวเดกิตาซิยงเลกาดนัวเดซนุก เมืองโซมูสาธารณรัฐฝรั่งเศส ระหว่างวันที่ 17 กันยายน 2555 ถึงวันที่ 29 กรกฎาคม 2556 เวลา 9:13 น.เสด็จไปท่าวาสุกรี ทรงปล่อยโคเพศผู้และเพศเมียจำนวน1คู่เพื่อเข้าโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ ซึ่งกรมปศุสัตว์จะนำไปให้ความช่วยเหลือแก่นายส่องปัญญาภู เกษตรกรอำเภอปัวจังหวัดน่าน เพื่อเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้แรงงานต่อไป จากนั้นทรงปล่อยนกปรอดหัวโขน 28 ตัว และทรงปล่อยเต่าและพันธุ์ปลาน้ำจืด 9 ชนิด อาทิปลาตะเพียนขาว ปลาแก้มช้ำ ปลายี่สก ปลาหมอ ปลากราย และปลาบึก จำนวน 390,000 ตัว เพื่อฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรสัตว์น้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาให้อุดมสมบูรณ์ โอกาสนี้ประทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกรังสรรค์ดิษฐบรรจง อดีตรองสมุหราชองครักษ์ นำผู้แทนหน่วยราชการในพระองค์เฝ้าถวายพระพร ณ หน้าพระตำหนักสิรินภาลัยและที่อาคารศูนย์ราชการกองงามพระวรชายาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมาร มีคณะบุคคลจากหน่วยงานราชการและเอกชน รวมทั้งเจ้าหน้าที่สถานีโทรทัศน์ที่ถวายงานนำใจกันดอกไม้และสิ่งของไปถวายพระพรในโอกาสวันคล้ายวันประสูติด้วย